สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ ครั้งนี้จะเป็นการทำนายในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบหก กันยายนนะคะ ผลการทำนายนี้จะครอบคลุมตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สถานการณ์เหตุการณ์อาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่าอินจนเกินไป ให้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิต ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เพราะว่านี่คือการทำนายโดยทั่วไป การทำนายโดยรวม บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ถ้าชีวิตคุณดีอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่โสดก่อน ว่าชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสด ในช่วงนี้ความรักคุณจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ The Moon อย่างแรกเลยให้ระวังคนเข้ามาหลอกนะคะ ให้ระวังคนมีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เขาจะเขาจะเข้ามาหลอกขึ้นมาครบเลย The Moon สิบถ้วยแล้วก็ The Devil ให้ระวังว่าคนที่เข้ามาหลอกเนี่ยเขาจะมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตนแล้ว หรือว่ามีเจ้าของแล้ว แล้วจะเข้ามาแค่ความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย หรือว่าต้องการความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวย แบบแค่ข้ามคืนแค่ข้ามคืนอะไรอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าคนที่ได้เจอเนี่ยอาจจะอยู่ในกลุ่มวงสังคมหรือว่ามีคนแนะนำมาให้ได้เจอนะคะ ไม่ได้เจอจากการที่ว่าผู้ใหญ่แนะนำให้นะ แต่จะเจอจากการที่อย่างเช่นเพื่อน หรือการเข้าสังคมตามร้านอาหาร หรือเจอกันโดยบังเอิญอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาแล้วพูดคุยถูกอกถูกใจ มันจะเป็นการมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เห็นหน้ากันปุ๊บแล้ว spark ปั๊บเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดี ถ้าจะสานสัมพันธ์ ควรสานสัมพันธ์ในรูปแบบแค่เพื่อนพอนะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่ดีจริงๆ อย่างที่คุณคาดคิดนะคะ นี่คือดวงคนโสดของชาวราศีสิงห์ ซึ่งมันอาจจะเกิดกับบางคนเท่านั้น ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนหรอกนะ คราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีสิงห์ที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิว่าชาวราศีสิงห์ที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างคะชาวราศีสิงห์ คุณอยู่กับการรอคอย รอคอยการติดต่อจากใครสักคนหนึ่งที่เคยคุยกันมาเป็นระยะเวลานาน และณปัจจุบันเขาบล็อกคุณไป มันทำให้คุณสงสัยมากเลยว่าเขาบล็อกเราไปทำไมอ่ะ มันไม่มีคำอธิบาย แล้วแล้วก็ไม่มีคำตอบจากเขาด้วย คุณทำได้แค่นึกโทษตัวเองว่าทำไมอยู่ดีๆเขาถึงไม่สนใจ ทำไมอยู่ดีๆเขาถึงไม่คุยกับเรา และตัวคุณเองก็นั่งโทษตัวเองอยู่อย่างนั้นนะคะ มาเป็นเวลานานพอสมควรเลย เพราะคุณที่คนที่คุณรอคอยเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าผูกพันกับเขามากๆ เหมือนเคยรักกันมามากๆ แต่ว่า The Lover กลายเป็นว่าจากที่คุณอยากได้คำอธิบาย คุณได้มารู้ด้วยตัวเองเลยว่าเขาคุยกับคนอื่น เขามีคนอื่นมาควบคู่กับคุณ และในเวลาเดียวกันเขาเหมือนไม่พร้อมที่จะไปต่อกับคุณ เขาก็บล็อกคุณไป มันทำให้คุณรู้สึกว่า อ้าว หูตาฉันสว่างแล้วฉันต้องหันหลังให้แล้วสิอย่างนั้นน่ะ แต่พอหันหลังปุ๊บเขาดันกลับมาขอความเป็นเพื่อนจากคุณ มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอยากวีนอยากเหวี่ยง และเมื่อไม่นานมานี้หรือเร็วๆนี้ คุณกำลังจะมีคำพูดหรือคุณได้พูดไปแล้วก็ตาม ทำให้ความสัมพันธ์มันดูเหมือนทะเลาะกันหนักหน่วงใช้คำพูดที่ไม่ถนอมน้ำใจกันทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนแตกหักไปแล้ว และตัวชาวราศีสิงห์เองเนี่ยแหละ กลับมานั่งทบทวนแล้วก็รู้สึกเสียใจกับคำพูดตัวเอง แต่มันเป็นการพูดไปเพราะอารมณ์ชั่วครู่อะค่ะ เพราะว่าจากที่เคยเป็นคนรักอยู่ดีๆจะมาขอเปลี่ยนสถานะขอเป็นเพื่อนคุยกันแบบเพื่อนได้ไหม คุณก็อาจจะให้ไม่ได้ คราวนี้เรามาดูความรักความรู้สึกของชาวราศีราศีสิงห์กับคนคนนั้นกันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ขอเริ่มจากชาวราศีสิงห์ก่อนนะคะ ชาวราศีสิงห์น่ะ คุณอยากเป็นคนที่ถูกเลือกอะแต่ตัวคุณเองก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ายังจะรักเขาได้เหมือนเดิมไหม เพราะตัวคุณเองเริ่มมีความลังเลแล้วว่าคนคนนี้ควรที่จะรักหรือเปล่า และคุณก็ได้เห็นแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันกระจัดกระจายมันมันพังกันไปแล้วอะมันทะเลาะกันเยินไปแล้วอะแต่คุณก็ยังคาดหวังในตัวเขาอยู่ว่าเขาจะไม่จบ เอ๊ะ แต่ความรู้สึกของคุณน่ะมันเป็น The Death ใต้สำรับ เดี๋ยวขอไพ่ขยายนิดนึงว่าคุณไม่อยากให้เขาจบแล้วทำไมคุณถึงเป็น The Death อ่า คุณอยากจบความทุกข์เนี้ยแล้วเริ่มต้นกันใหม่แบบแฮปปี้อ่ะ คุณยังคาดหวังอยู่ แต่ทั้งๆที่ความสัมพันธ์มันเหมือนทะเลาะกันหนักหน่วงมาแล้วนะคะ แล้วก็ทะเลาะกันแบบกระทันหันด้วยนะ คราวนี้เรามาดูซิว่าแล้วเขาล่ะรู้สึกยังไงกับชาวราศีสิงห์ The Death อืม เขาอยากจบกับคุณ จากที่ คุณอยากจบความทุกข์ความเครียดแล้วมาเริ่มกันใหม่ ณ ตอนนี้เขาอยากจบกับคุณแบบจริงจังเลย เพราะเขารู้สึกว่าไปด้วยกันไม่ได้แหละ มันอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามที่เกี่ยวข้องโยงไปถึงคนในครอบครัวด้วย และณตอนนี้เขารู้สึกว่าถ้าคนในครอบครัวเขารู้ หรือเขาแคร์คนในครอบครัวมากกว่าเขาเลือกคนของเขานะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าจบกับคุณไปอ่ะง่ายกว่า มันถูกต้องแล้วที่จะจบนั่นคือความคิดของเขา และเขาคิดว่าคนอย่างชาวราศีสิงห์คนอย่างคุณน่ะไปเริ่มต้นใหม่ได้สบายๆ เขาเลยรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมากพออ่ะ เขาเลยไม่ได้มีการใส่ใจ ไม่ได้มีการปลอบประโลม ไม่มีคำปลอบโยนอะไรทั้งสิ้น เขามองว่าถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ได้ก็ไม่ต้องมาคุยกันอีกแล้ว และสามดาบ ถึงแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจของเขาเอง เขาก็เจ็บเหมือนกัน คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับ ชาวราศีสิงห์ เก้าถ้วยไม่ว่ายังไงคุณใกล้อาจจะยังต้องเจอหน้าเขาอยู่ ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไป แต่คุณอาจจะยังต้องพบเจอหรือยังได้พูดคุยหรือยังได้เห็นเขาอยู่ในวงสังคมร่วมกันกับคุณสามถ้วย แต่มันก็ยังมีโชคดีก็คือว่าคุณจะทำใจได้เร็ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้อาจจะยังต้องเจอหน้าพบปะกันอยู่ แต่มันจะค่อยๆทำใจกันไปเรื่อยๆ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ คำแนะนำจากไพ่ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นแค่ความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่เขาอยากได้ผลประโยชน์จากเราหรือเปล่า มันมีข้อแม้ข้อแลกเปลี่ยนในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า กลับไปคิดทบทวนเอา หรือว่าเขาแค่ต้องการให้เราเข้าไปรักษาเยียวยาจิตใจเขาหรือเปล่า เขาไม่ใช่คนที่เราควรคู่ด้วย คนที่คุณควรคู่ด้วย มันต้องไม่เริ่มจากเหตุผลทางผลประโยชน์ หรือเหตุผลทางธุรกิจ หรือเหตุผลอะไรก็ตามที่มันเห็นแก่ตัว มันไม่ใช่ความรักนะคะ นี่คือบทสรุปของชาวราศีสิงห์นะ จบไปแล้วสำหรับคำทำนายในคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย